วันนี้ก็ขออนุญาตต้อนรับ ท่านเทวัญ ลิปตพัลลภและคณะ ที่ได้มาแถลงข่าวร่วมกันในวันนี้ ท่านสื่อมวลชนและประชาชนคงทราบจากการแถลง ของท่านประธานที่ปรึกษาพรรคชาติพัฒนาเมื่อวานนี้ พวกเราได้รับทราบว่าพรรคชาติพัฒนาได้มีมติ จะไม่ส่งผู้สมัคร รับเลือกตั้งในนามของพรรคชาติพัฒนา แต่ว่าก็ให้สิทธิสมาชิกพรรคในการที่จะใช้ดุลพินิจสมัครรับเลือกตั้งในพรรคการเมืองต่างๆ และก็เป็นที่ทราบต่อมาว่าท่านเทวัญ ลิปตพัลลภและคณะ ก็ได้ตัดสินใจลาออกจากพรรคชาติพัฒนา แล้ว ประสงค์จะมาลงสมัครรับเลือกตั้งในนามของพรรคเพื่อไทย จึงได้มาแถลงแสดงตัวต่อท่านทั้งหลายในวันนี้ ผมเองในนามของพรรค ชาติพัฒนาในนามของพรรคเพื่อไทย ก็ขอต้อนรับนะครับท่าน เทวัญ ลิปตพัลลภและคณะ ท่านผู้สมัครทั้ง3ท่านที่มาวันนี้เดี๋ยวจะได้มีการแถลงแนะนำตัว ก็ยินดีต้อนรับนะฮะมาสู่พรรคเพื่อไทยเพื่อช่วยกันรณรงค์ ในการหาเสียงเลือกตั้งเพื่อนำชัยชนะมาสู่พรรคเพื่อไทย ก็ขอแสดงความยินดี และขอขอบคุณนะฮะในโอกาสนี้ครับ
ครับขอบพระคุณมากครับท่านชูศักดิ์ ศิรินิลนะครับผมรองหัวหน้าพรรคต่อไปขอเชิญท่านประเสริฐ จันทรรวงทองเลขาธิการพรรคครับผม
พี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนที่เคารพทุกท่านครับ ทุกท่านทราบดีนะครับในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ เป็นวันเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ทั่วประเทศ ซึ่งขณะนี้พรรคเพื่อไทยเองได้มีการเตรียมความพร้อมในการเลือกตั้งเรียบร้อยแล้ว โดยจะมีการส่งผู้สมัครครบทั้ง 400 เขต และจะมีการเปิดตัวผู้สมัคร รับเลือกตั้ง ในวันที่ 25 ธันวาคม 2568 เวลา 11 นาฬิกานะครับ ผมถือโอกาสนี้ได้ เชิญชวนพี่น้องสื่อมวลชน และพี่น้องประชาชนได้ติดตาม การเปิดตัวผู้สมัครของพรรคเพื่อไทย ครบทุกเขตเลือกตั้ง นะครับในวันและเวลาดังกล่าว ครับ และในโอกาสนี้เป็นวาระที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง ต้องเรียนว่า วันนี้หลังจากที่ท่านรองหัวหน้าพรรคท่านชูศักดิ์ ศิรินิลได้กล่าวต้อนรับท่านเทวัญ ลิปตพัลลภนะครับ ซึ่งได้เดินทางเข้ามาเป็นสมาชิกของพรรคเพื่อไทย นะครับพร้อมกับผู้สมัคร พร้อมกับว่าที่ผู้สมัครสสนะครับ ในเขตจังหวัดนครราชสีมารวม3ท่านนะครับ ก่อนอื่นผมต้องขออนุญาตพูดถึงท่านเทวัญนะครับว่าต้องเรียนว่าครั้งนี้เป็นโอกาสการผนึกกำลังที่ ท่านเทวัญนั้นเป็นบุคลากรที่ เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมาหลายสมัย เคยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี แล้วก็เป็นแกนนำหลักที่สำคัญในเขตพื้นที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ ผมเชื่อว่าการ ที่ท่านเทวัญและก็ว่าที่ผู้สมัครของ เขต1เขต2และเขต3ที่เดินทางมาเสริมทัพของพรรคเพื่อไทยในวันนี้ จะเป็นกำลังที่สำคัญอย่างยิ่ง ในการนำชัยชนะมาสู่การเลือกตั้ง ที่จะเกิดขึ้นในไม่ช้า เดิมจังหวัดนครราชสีมาเรามีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร 16 ท่าน เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในระบบเขตเลือกตั้งพรรคเพื่อไทย 12 ท่าน ครั้งนี้เรามีความมั่นใจว่าทั้ง3ท่านนั้นเป็นบุคคลที่มีศักยภาพ แล้วก็ทำการเมืองอย่างต่อเนื่อง มาโดยตลอดในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เรื่องของเขตเลือกตั้ง หลายท่านเคยดำรงตำแหน่งที่มีความสำคัญ นะครับ เพราะนั้นจึงเป็นโอกาสที่ดีที่วันนี้ การทำงานเพื่อชาติบ้านเมือง การทำงานเพื่อพี่น้องคนโคราช การทำงานเพื่ออุดมการณ์ของพรรคนั้นจะบรรลุซึ่งวัตถุประสงค์ที่ได้ตั้งใจเอาไว้ นะครับ ผมเองในฐานะที่เป็นเลขาธิการพรรคเพื่อไทยก็ ขอต้อนรับท่านเทวัญและคณะนะครับ แล้วก็ จะได้ขับเคลื่อน เรื่องต่างๆหลายๆเรื่องร่วมไปกับพรรคเพื่อไทยในการที่จะเข้ามาทำงานให้กับชาติบ้านเมืองต่อไป ขอขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับท่านประเสริฐต่อไปขอเชิญท่านเทวัญ ลิปตพัลลภนะครับผมแนะนำทีมงานแล้วอาจจะแชร์วิสัยทัศน์ของท่าน
ครับก็ ขอบคุณท่านเลขาธิการพรรคนะครับประเสริฐแล้วก็อาจารย์ชูศักดิ์นะครับ แล้วก็สิ่งแรกก็คือ พรรคชาติพัฒนาเมื่อ วันพฤหัสที่แล้วเราได้มีการประชุม กรรมการบริหารพรรคนะครับแล้วก็ได้มีมติออกมา ว่า ในการเลือกตั้งครั้งนี้ นะครับวันที่8กุมภาพันธ์นี้ที่จะถึงเนี่ยทางพรรค จะไม่ส่งผู้สมัคร ในการเลือกตั้งครั้งนี้ นะครับ หลังจากนั้นไปแล้วเนี่ยทางกรรมการบริหารพรรคก็ มีมติว่าถ้าสมมุติว่าผู้สมัครสสของเราท่านใดมีความประสงค์ที่จะไปสมัคร หรือว่าจะทำงานการเมืองต่อก็ให้เป็นอิสระ ของผู้สมัครทุกท่านนะครับ หลังจากนั้นเองผมเอง แล้วก็เพื่อนๆอดีตสส ในสมาชิกของพรรคนะครับที่ จังหวัดนครราชสีมา ก็ได้มีการหารือกันนะครับเราก็ได้มีการหารือกันว่าเราจะไปในทิศทางใดเพราะที่ผ่านมา พวกเราก็ทำงานการเมืองทำงานพื้นที่มาโดยตลอดไม่ได้หยุดเลย นะครับ แล้วอีกวันหนึ่งเราก็ได้มีโอกาสได้พบกับท่านหัวหน้าพรรคท่านจุลพันธ์จากพรรคเพื่อไทยก็ได้มา หารือกันแล้วได้มาเชิญชวนให้เรา มาทำงานร่วมกับทางพรรคเพื่อไทย นะครับเรื่องนี้เราก็ได้หารือกับสมาชิกพรรคแล้ว ก็ดูแล้วว่าพรรคเพื่อไทย เป็นพรรคที่มีสสอยู่ในจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยถึง12ท่าน จาก16ท่าน นะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่า วันนี้ทางพรรคชาติพัฒนาเนี่ย สามารถเข้ามาเสริมทีมได้ก็จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องชาวโคราชเป็นอย่างมากนะครับวันนี้จะได้เห็นอนาคตว่า จังหวัดนครราชสีมาเนี่ยจะได้เป็นปึกแผ่น นะครับก็จะได้ทำให้เกิดประโยชน์กับชาวโคราชชาวอีสานและที่สำคัญที่สุดก็คือ พวกเราดูแล้วเนี่ยมีนโยบายหลายอย่างของพรรคเพื่อไทยที่จะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมากนะครับอันนั้นเราก็เลยได้ตัดสินใจกันว่า เราก็จะมาอยู่ตาม การที่เราได้พูดคุยกับท่านหัวหน้าพรรคก็จะได้มาร่วมงานทางการเมืองด้วยกัน นะครับ ก็ต้องขอบคุณทาง พรรคเพื่อไทยนะครับที่วันนี้ได้ให้เกียรติกับทางพรรคชาติพัฒนาได้มาร่วมงานกันผมเองก็อยากจะแนะนำ นะครับ ผู้ว่าที่ผู้สมัครของพรรคชาติพัฒนา นะครับ ก็ท่านแรกนะครับก็จะลง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต1ของจังหวัดนครราชสีมานะครับเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวง อุตสาหกรรมเป็นอดีต นายกเทศมนตรี นครราชสีมานะครับท่านประเสริฐบุญชัยสุขนะครับ ท่านที่สองก็เป็นอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมา หลายสมัยนะครับแล้วก็เคยเป็นอดีตกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็เป็นอดีตสสขวัญใจชาวโคราชอีกท่านหนึ่งนะครับก็เป็นท่านสสวัชรพลโตมรศักดิ์นะครับผู้สมัครเขต2นะครับ ผู้สมัครเขต3นะครับก็เป็นอดีตสมาชิกสภาจังหวัดเป็นอดีตประธานสภานะครับแล้วก็เป็นอดีตการเมืองท้องถิ่นหลายสมัยนะครับท่านสมบัติกาญจนวัฒนานะครับนี่จะลงเขต3นะครับเราก็มีความมั่นใจนะครับว่าทั้ง3เขตเนี่ย นะครับเราน่าจะได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชนชาวโคราชนะครับผมก็ ขอบคุณทางพรรคนะครับแล้วก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากนะครับท่านเทวัญถ้าตอนนี้ท่านผู้สื่อข่าวมีคำถามอะไรเชิญได้เลยนะครับผมก่อนที่จะสวมเสื้อพรรค
แล้วท่านเทวัญจะไปลงปาร์ตี้ลิสต์
ใช่ครับผมลงบัญชีรายชื่อครับ
อย่างที่ก่อนหน้านี้ท่านเทวัญเคยบอกว่าพรรคชาติพัฒนาจะมาเป็นแพ็คครับแต่วันนี้อดีตสสปาจีนอย่างคุณวุฒิพงศ์ไม่ได้มาด้วยนี้มีปัญหาอะไรติดขัดอะไรหรือเปล่าครับ
ก็ทางท่านสสวุฒิพงศ์ประจีนเนี่ยท่านก็จะมี ทิศทางของท่าน นะครับวันนี้ก็ได้พูดคุยกันแล้วนะครับเดี๋ยวท่านก็จะ ไปดูในส่วนของท่านที่มีความเหมาะสม นะครับ
ตัดสินใจยากไหมครับเพราะว่ามาร่วมพรรคเพื่อไทยใน ที่ช่วงที่กระแสกำลังตกลงทั้งที่บ้านใหญ่บ้านอื่นไปอีกพรรคหนึ่งไปอยู่
<laughs> คืออย่างนี้ฮะ ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าผมได้หารือกับทางหัวหน้าพรรคคือคุณชลพันธ์แล้วก็ ท่านประเสริฐนะครับโดยเฉพาะท่านประเสริฐนี่ก็ถือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในเมืองโคราช นะครับเราคิดว่าถ้าสมมุติเรา จากชาติพัฒนาเรามีฐานอยู่ที่โคราชอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะเขต1 2 3เนี่ยถ้าเราได้มีโอกาสมาร่วมงาน นะครับกับทางพรรคไทยรักไทยนะครับ ทางพรรคเพื่อไทยนะโทษนะทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยเราก็คิดว่า มันน่าจะเกิดประโยชน์กับพี่น้องชาวโคราชนะครับเพราะจริงๆแล้วเราต้องถือว่าจังหวัดนครราชสีมาเราเนี่ยสสมี16คน ก็เป็นรองเฉพาะกรุงเทพมหานครเท่านั้นเองถือว่าเป็นจังหวัดใหญ่แล้วก็เป็น ประตูสู่อีสานก็ถือว่าเป็นจังหวัดที่มีเศรษฐกิจ มีความพร้อมทุกอย่างนะครับวันนี้ถ้าสมมุติว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสามารถที่จะรวมเป็นปึกแผ่นได้ผมว่าน่าจะเกิดประโยชน์กับพี่น้องชาวโคราชเป็นอย่างยิ่งครับ
ครับขอบคุณมากเลยนะครับ
สวมเสื้อ
ถ้าไม่มีคำถามเพิ่มเติมเดี๋ยวขออนุญาตเชิญท่านเลขาและอาจารย์ชูศักดิ์สวมเสื้อพรรคให้กับ ว่าที่ผู้สมัครครับผม สี่คนเชิญท่านวิสุทธิ์ เดี๋ยวเชิญทีละคน
เทวันอาจารย์ชูแล้วกัน ผมก็ประเสริฐสวมประเสริฐแล้วกัน
ท่านวิสุทธิ์ เดี๋ยวยืนถ่ายรูปร่วมกัน นะเดี๋ยวไปถ่ายตรงข้างหน้าบันไดครับ ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเชิญทางผู้สมัครแล้วก็ทีมของพรรคเพื่อไทยไปข้างหน้าผู้สื่อข่าวเดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวทางพรรคเพื่อไทยจะมีแถลงข่าว